สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ทางช่องนักสะสมอารมณ์ดีนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาประกาศรับซื้อเหรียญแบบที่ผมอยากจะได้เช่นเดิมและเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ ให้ราคาแพงเหรียญละ สามหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับ เหรียญที่ผมจะมารับซื้อในคลิปนี้เป็นเหรียญ รุ่นชนิดราคา สิบ บาท ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญสิบ บาทแบบสองสีนะครับ แบบพระเศียรใหญ่นะครับ มีราคานะครับ ที่ ผมจะ รับซื้อนะครับ เป็นเหรียญที่มีราคาสำหรับผมนะครับ แต่อยากจะขอให้ชมคลิปให้ละเอียดด้วยนะครับ เพราะว่าเหรียญสิบ บาท แบบที่ผมจะมารับซื้อในคลิปนี้นะครับ แบบพระเศียรใหญ่นี้นะครับ มีทั้งแบบที่ยังไม่มีราคาและแบบที่ผมตามหาให้ราคาแพงนะครับ ด้านนี้คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าด้วยนะครับ ต้องเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าด้วยนะครับ ผมถึงจะรับซื้อนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ แบบที่มีราคานั้นดูแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นภาพ แล้วก็อธิบายให้ชมนะครับผม มาดูทางด้านหน้าของเหรียญก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นให้ดูเป็นช่วงๆนะครับ เพราะว่าถ้าให้ดู เต็มเหรียญทั้งสองเหรียญนะครับสำหรับรูปภาพนะครับ อาจจะเล็กไปอาจจะ มองไม่ชัดนะครับ เห็นนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ เหรียญที่มีราคาแพงนั้นจะอยู่ทางซ้ายมือทางหน้าจอนะครับ ถ้าดูดีๆนะครับ ตัวอักษรนะครับจะชิดติดกับวงขอบเหรียญด้านในนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ จะชิดเลยนะครับ ถ้าแบบที่ไม่มีราคานะครับ เหรียญภาพทางขวามือทางหน้าจอนั้นจะห่างนะครับ จะมีช่องว่างเยอะนะครับ เห็นไหมครับ แล้วมาดูทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ทางด้านหลังของเหรียญนั้นก็เช่นกันนะครับ ให้สังเกตเลยนะครับ ดู แบบนี้ก็ดูออกแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องซูมใหญ่ก็ดูออกนะครับ ต่างกันเยอะนะครับ เหรียญทางซ้ายมือนั้นนะครับ เป็นแบบราคาแพงนะครับ ทางซ้ายมือทางหน้าจอนะครับ ก็เห็นได้ว่า ข้อความ ตัวเลขนะครับ ที่เป็นเลขสิบไทยแล้วก็เลขสิบอาราบิกนะครับ จะชิดนะครับ ถ้าแบบมีราคา นะครับ จะชิดติดกับวงขอบเหรียญด้านในหมดเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบทางภาพขวามือทางหน้าจอนะครับ เหรียญทางขวามือทางหน้าจอนั้น แบบไม่มีราคานั้นจะห่างมากเลยนะครับ จะมีช่องว่างเยอะนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตได้ง่ายนะครับ หากใครมีแบบที่มีราคาแพง ถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานผมให้เหรียญละ สามหมื่น บาทนะครับ แต่ถ้าเหรียญผ่านการใช้งานราคาก็จะ drop ลงตามสภาพนะครับ มีอยากจะเสนอขายหรือว่าไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่ อยากจะส่งรูปมาสอบถามดูนะครับ ไอ ดี ไลน์ผมนั้นอยู่ที่ชื่อคลิปด้านล่างแล้วนะครับ